คำว่าแก้ไม่ได้กับไม่ได้แก้มันแตกต่างกันจิตที่อ่อนแอย่อมไม่คิดสู้ชีวิตมีปัญหาก็หนีปัญหาขาดความอดทนขาดความเข้มแข็งเกิดความอ่อนแอสติขาดเอาแต่ทุรนทุรายดิ้นหนีไม่คิดสู้ปัญหาทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแก้ได้เพราะมีอนิจจังเป็นปรมัตถสัจจะแต่ต้องมีสติปัญญากำกับอย่าใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสินพร้อมทั้งตั้งสติให้มั่นคงค่อยๆคิดค่อยๆแก้แต่อย่าทุกข์เพราะทุกข์ก็ต้องแก้ไม่ทุกข์ก็ต้องแก้เหตุเพราะเราต้องมีชีวิตอยู่ทำไมจึงต้องแก้ไปพร้อมกับความทุกข์ทำไมไม่เลือกแก้อย่างฉลาดแก้ไปพร้อมกับความสงบมีความสุขอยู่ตลอดเวลาแก้ได้จิตก็สงบสุขแก้ไม่ได้จิตก็ไม่สงบสุขแต่ต้องใช้มหาสติมีปัญญาที่ประณีตตั้งฉันทะให้มั่น ค้นหาวิธีแก้ตลอดเวลาหากทำเช่นนี้ จะได้ยุทธวิธีในการแก้สภาพปัญหานั้นๆนำความคิดนึกมาทดลองแก้แก้ได้ก็กลายเป็นทฤษฎีต่างๆในการแก้ปัญหาค้นหากลยุทธ์ในการแก้ปัญหาฉลาดรู้เท่าทันจิตของตนเองดังนั้นเราต้องการความถูกต้องในการแก้ปัญหาในชีวิตของเราไม่ใช่ถูกใจถูกต้องจะไม่ถูกใจถูกใจอาจไม่ถูกต้อง ฐานการวัดคือความสงบใจกับความฟุ้งซ่านรุ่มร้อนในใจของเราต่อการแก้ปัญหา ปัญหาชีวิตของคนเรามีมากมายเราจะอยู่ได้อย่างไรเมื่อชีวิตมีแต่ทุกข์หาสุขไม่พบแม้แต่วินาทีเดียว สมกับคำว่าชีวิตคือปัญหาปัญหาคือสิ่งที่รอการแก้ไขได้กล่าวแล้วแก้ได้ทั้งสองวิธีแก้ด้วยความทุกข์คู่กันไปกับการแก้ด้วยความสุขสิทธินี้เป็นของทุกคนไม่มีใครบังคับกันได้จงพิจารณาเอาเอง หลวงพ่อท่านให้หลักธรรมอันประเสริฐทรงด้วยคุณค่าข้อนี้แก่ข้าพเจ้าจึงได้แสดงฤทธานุภาพอภินิหารธรรมให้เห็นเรียกว่าปราบพยศลดมานะของข้าพเจ้า เหมือนหนึ่งในอดีตกาลที่พระพุทธองค์ทรงปราบมานะพยศในจิตของชฎิลสามพี่น้องให้คลายมานะละพยศคลายความยึดมั่นถือมั่นด้วยการสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูจนยอมบวชและนำบริวารเป็นสาวกและบรรลุอรหันต์ในที่สุด เพราะรู้ว่าคนเราติดวัตถุจึงเอาวัตถุมาล่อเพื่อให้ลุ่มหลงอยู่ในวัตถุนั้นเสียก่อนเป็นการปลูกศรัทธาแล้วจึงมาล้างภายหลังแม้ตัวข้าพเจ้าเองก็ไม่ยกเว้นเหมือนโคถึกคึกคะนองลำพองอยู่กับกิเลสสนุกสนานบันเทิงใจกับกามคุณห้ามันเกาะกินเหมือนสนิมกินเหล็กเกาะกินเหล็กอยู่ตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออกมีแต่เห็นรูปได้รสได้กลิ่นได้ยินเสียงสัมผัสกายสัมผัสใจอยู่อย่างนี้เป็นอย่างนี้ต้องการอย่างนี้สนุกอย่างนี้อยู่ร่ำไปติดอยู่ในรสสรรเสริญจนถอนตัวไม่ขึ้น หลวงพ่อรู้วาระดับขันธ์ หลวงพ่อเป็นพระผู้มาโปรดให้ชีวิตใหม่ เกิดใหม่กับข้าพเจ้าโดยแท้จริง ท่านได้แสดงบารมีของท่านให้เห็นอีกมากมาย ไม่ได้เขียนไว้ อย่างเช่น ท่านให้โชค ออกเลขสามตัวให้ แต่ข้าพเจ้าไม่เคยได้เพราะไม่ยอมซื้อ ให้ไม่น้อยกว่าสามสิบครั้ง ไม่เคยซื้อเลยสักครั้ง เท่าที่ทราบ ท่านไม่บอกกับใครนอกจากข้าพเจ้า ท่านรู้ว่าไม่เล่น ท่านรู้ว่า วาระจิตของข้าพเจ้า ในสิ่งที่ข้าพเจ้าคิด ตั้งใจ ถามท่าน จะพูดก่อนทุกครั้ง ท่านไปเยี่ยมข้าพเจ้าในโรงแรม ขณะไปดูงานในต่างประเทศ แสดงการระลึกชาติให้ดู บอกกล่าวเรื่องต่างๆอย่างแม่นยำ ไม่เคยผิดพลาด เป็นต้น หลังจากท่านไปอยู่ที่วัดแล้ว ท่านก็เดินทางมาเยี่ยม มานอนกับข้าพเจ้าเป็นประจำ ห้องพระเป็นสิทธิของท่าน มาครั้งละห้าวัน เจ็ดวันเช่นนี้ ไม่ขาด วันหนึ่ง ท่านได้ไปหาข้าพเจ้าในที่ทำงาน ในตอนบ่าย ข้าพเจ้าก็ถวายน้ำชากาแฟตามปกติ ท่านเรียกเข้าไปหา จับมือข้าพเจ้า เอาไว้ ดูนุ่มนวล อบอุ่นใจมากขณะนั้น ท่านมองหน้าข้าพเจ้าอยู่พักหนึ่ง ข้าพเจ้าจึงบอกท่านว่า วันนี้หลวงพ่อมาแปลก มีอะไรหรือ บอกได้ไหม ท่านบอกว่าได้ ท่านว่า เราสองคนจะพบกันครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายนะ หัวใจของข้าพเจ้าแทบหยุดเต้น ทั้งๆ ทที่ไม่รู้ว่าอะไร แต่ความรู้สึกเหมือนจะต้องสูญเสียสิ่งที่เคารพรักบูชา ของมีค่า จะต้องจากเราไป ท่านทิ้งระยะนิดหนึ่ง จึงบอกว่า อย่าตกใจ ตั้งสติให้ดี อย่าเสียใจ อย่าอาลัย อย่าเป็นห่วง เพราะไปดี ถึงเวลาจะต้องกลับ หมดภาระหน้าที่แล้ว หลวงพ่อไม่ไปไหน อยู่ในใจนั่นแหละ นึกถึงหลวงพ่อทำแต่สิ่งที่ดี ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อสอน หลวงพ่อก็จะอยู่ในใจตลอด ข้าพเจ้านั่งงง เหมือนถูกสะกดจิตให้แน่นิ่ง พูดไม่ออก คิดได้อย่างเดียวว่า หลวงพ่อบอกมีเลสไน ท่านกล่าวต่อไปว่า เมื่อหลวงพ่อไม่อยู่ จะมีพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งมาแทนหลวงพ่อ จำคำหลวงพ่อไว้ให้ดี และให้เตรียมเก็บข้าวของ จะย้ายไปเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในเดือนพฤษภาคมนี้ ในปีนั้นเป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านบอกต้นเดือนมกราคม ความจริงข้าพเจ้ารู้มาแล้ว ท่านอธิบดีกรมพละศึกษา บอกให้ข้าพเจ้า ย้ายไปอยู่จังหวัดสมุทรสาคร หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้ไปหรอก ได้ไปอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอน ข้าพเจ้าไม่ขัดแย้ง แต่ไม่เชื่อ ในทางโลก ผู้บังคับบัญชาบอกข้าพเจ้าอีกอย่างหนึ่ง เป็นตัวท่านทั้งหลายจะเชื่อใคร ก็ต้องเชื่อผู้ออกคำสั่งแน่นอน หลวงพ่อท่านจึงกล่าวต่อเพราะไม่ขัดแย้ง รู้อยู่ว่าไม่เชื่อหลวงพ่อ ก็จริงเช่นนั้นวันนี้จะมาลา เดือนพฤษภาคมหลวงพ่อจะดับขันธ์ของหลวงพ่อ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จำไว้ แทบไม่เชื่อหูตนเอง เหมือนคนจะต้องขาดที่พึ่งทางใจ ลืมเรื่องอื่นหมด แต่ท่านขัดเอาไว้ ไม่ต้องซัก รู้แค่นี้ก็พอแล้ว หลวงพ่อจะอยู่ด้วยแค่เจ็ดวันแต่มีข้อแม้ ห้ามถามเรื่องที่บอกโดยเด็ดขาด คุยเรื่องหลักธรรมแนวปฏิบัติที่เป็นประโยชน์ จากไปครั้งนี้ ไม่พบกันอีกแล้วจะต้องช่วยตนเอง จะมีพระอีกรูปหนึ่งมาหา ก็มาอยู่เพียงระยะสั้นๆ จะเรียนรู้อะไรจากท่าน ก็รีบเรียนรู้เอา จำไว้ให้แม่นนะอย่าลืม หลวงพ่ออยู่จนครบเจ็ดวัน ก็เดินทางกลับวัดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กรมพละศึกษาได้มีคำสั่งให้ข้าพเจ้า ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดสมุทรสาคร และให้ไปรักษาราชการ ในตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาลัยพละศึกษา จังหวัดสุพรรณบุรี ตามที่หลวงพ่อทำนายไว้จริงๆต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีลูกศิษย์ของหลวงพ่อโทรมาบอกว่า หลวงพ่อ มรณภาพแล้ว ไม่ต้องบอกถึงความรู้สึกขณะนั้น รู้แต่ว่านี่คือ การรู้วาระดับขันธ์ของหลวงพ่อ จริงตามที่ท่านได้บอก มาร่ำลาทุกประการ ทำบุญตามประเพณีเจ็ดวัน ก็เก็บสังขารสรีระหลวงพ่อไว้ ภายในวัด จนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ คงไม่เผาสรีระของท่าน เก็บไว้เป็นที่สักการะของลูกศิษย์ และท่านก็สั่งไว้เช่นนี้ หลังจากหลวงพ่อมรณภาพไปแล้ว ถัดมาหนึ่งเดือน อาจารย์ของท่านทั้งสองคน ก็ละสังขารตามหลวงพ่อ ก่อนละสังขาร อาจารย์ทั้งสองบอกลูกหลานว่า หลวงพ่อไปแล้ว ก็ต้องไปกับหลวงพ่อ ลาแล้วนะ จริงแล้ว อาจารย์ของหลวงพ่อ เกี่ยวพันกับหลวงพ่ออย่างล้ำลึก ยากแท้ที่จะเข้าใจได้ ทิ้งปริศนาข้อนี้เอาไว้ให้คิด